พ่อตาหินช้างเรืองเดช เข้าเขตประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมถ้ำเก่าแก่ แหล่งเผยแพร่วัฒนธรรม น้ำตกงามธรรมชาติ แดนยุทธศาสตร์ 491 เมื่อพูดถึงประตูภาคใต้ สิ่งแรกที่นึกถึงและบ่งบอกว่าเข้าเขตประตูภาคใต้แล้วนั้น คือศาลพ่อตาหินช้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวชุมพรและคนเดินทางขึ้นลงภาคใต้ ให้ความเคารพสักการะมาอย่างยาวนาน จนเป็นที่รู้จัก เสียงประทัดที่ดังระรัวก้องกัมปนาท เสียงแตรรถยนต์ที่ดังลั่นไม่ขาดสาย ณ บริเวณถนนเพชรเกษม ช่วงกิโลเมตรที่ 453 ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เสียงแห่งศรัทธาของผู้คนที่มีต่อศาลพ่อตาหินช้าง เมื่อมีศาลพ่อตาหินช้างแล้วนั้น ก็ต้องมีร้านกล้วยที่เรียงรายอยู่สองข้างทาง เป็นจุดแวะซื้อของฝากผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของชาวท่าแซะ ซึ่งมีทั้งกล้วยอบ กล้วยอบชุบแป้งทอด กล้วยอบเคลือบช็อกโกแลต กล้วยฉาบ แต่วันนี้กระผมขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากท้องถิ่น ซึ่งมาจากกระบวนการการระเบิดจากข้างใน การเข้าใจ การเข้าถึง นำสู่การพัฒนา ซึ่งเป็นหัวใจหลักของรายวิชา เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ และภูมิปัญญาไทย วันนี้ขอเสนอ เฟรนช์ฟรายส์กล้วยคลุกผง ซึ่งมีการพัฒนานวัตกรรมที่น่าสนใจ แปลกใหม่ นำสู่การสร้างยอดขายแก่ครอบครัวและชุมชน โดยต่อไปกระผมจะขอพาทุกท่านไปดูขั้นตอนการพัฒนาและวิธีทำเป็นลำดับต่อไป
ไว้ก่อนว่าแม่น้องบังอ่อน มาเที่ยวไหมอำเภอท่าแซะท่องจำไม่ขึ้นใจผ่านมาคราใด ขอให้คิดถึง เอชา เอชา ชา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  น้อยแม่ จะกล่าวถึงอำเภอว่าท่าแซ ตำนานขานแปลกแต่เก้าก้อนสำเนียงเสียงเนอว่าแน่นอนยกคอตอกลอนกันให้ฟังพ่อตาหินช้างเอ้ยว่าเรื่องเด็ดเข้าประตูสู่เขต เมืองใต้สิบนิ้วพนมเมื่อก้มลงกราบพรมดอกกุหลาบ ได้กร ราบไหว้กรมหลวงชุมพรใครวอนสถิตคุ้มครองหมู่มิตร ให้ปลอดภัยให้ปลอดภัย ขึ้นทำรับรอไว้พ่อปู่หลักเมืองที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนใครให้พาครองสั่งขานตำนานขานเรียกเคยว่าหลวงปู่เปียกที่เลื่อมใสอยู่อำเภอท่าแซะเชิญแวะมาบางตั้งอยู่วัดนาสางให้จำไว้เสร็จสับเดินทางชมทิวทัศน์ดีเทือกเขาตะนาวศรี พาเปิดใจ พาเปิดใจ ยุทธศาสตร์ดินแดนเอ่ยว่า491แน่นแคว้นกราตรึง พม่าไทยชมน้ำตกกระเปาะว่านางอุทยานชื่นช่ำสำราญว่าน้ำใสแวะซื้อของฝากกล้วยตากเล็บมือของดีเรื่องชื่อ ทั่วเมืองไทยทั่วเมืองไทยก่อนกลับสายันสัญญาไว้ก่อนว่าแม่น้องบังอ่อนมาเที่ยวไหมอำเภอท่าแซะท่องจำไม่ขึ้นใจผ่านมาคราใด ขอให้คิดถึง เอชาเอชา ชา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  น้อยแม่